สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงใจดี Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ลุงนะครับใน Counter Side นะ จริงๆเป็นเป็นเรื่องของ Counter Side นะครับ แต่ว่าหน้าจอที่เห็นเป็นหน้าจอ Windows ของพี่ลุงเนี่ย เป็นเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง การใช้ Counter Side ในเวอร์ชัน พี ซี ครับ เพราะว่า เห็นเพื่อนๆนะครับ แล้วก็น้องๆเนี่ยหลายคนเนี่ยเคยถามพี่ลุงไว้จริงๆก็มีน้องเคยถามนานแล้วนะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเพิ่งมีเพื่อนๆถามนะครับใน live พี่ลุงนะครับ ว่าแบบ เล่นในโทรศัพท์มือถือนานๆเนี่ยแล้วมันเครื่องมันร้อน นะครับ พี่ลุงก็เลยแนะนำให้เล่นในเวอร์ชัน พี ซี นะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็มีปัญหาเรื่องแบบจะดาวน์โหลดยังไงดาวน์โหลดที่ไหนนะครับ เพราะงั้นพี่ลุงก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาสอนนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ให้กับพี่ลุงใจดีเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ลุงในการทำคลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ อ่า มาเริ่มกันเลยนะครับ คือขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือให้ไปที่เว็บของ Counterside นะ ซึ่งเป็น counterside dot slonggame dot com นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดเวอร์ชัน พี ซี นะครับ จากตรงนี้ได้เนาะ สำหรับใครที่กดแล้วนะครับ แล้วดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ ลิงก์ก็อาจจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวพี่ลุงเนี่ย ขึ้นเป็นลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ ก็ก๊อปลิงก์ของพี่ลุงเนี่ยไปแปะไว้บน เอ่อ ยู อาร์ แอล ของเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ คือพอแปะลิงก์ไปแล้วนะครับ แปะลิงก์ตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่า จะมีการดาวน์โหลด ไฟล์ zip มาไฟล์หนึ่งนะครับ ก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า counterside underscore setup zip นะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดคลิกขวาที่ไฟล์นะครับ เอาไฟล์นี้ไปเก็บไว้ที่ไหนก่อนก็ได้นะครับ เพื่อให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ แล้วก็เอาไฟล์ zip เนี่ยมาสร้างโฟลเดอร์นะครับ ว่าเป็นโฟลเดอร์ของเกม Counter Side นะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดคลิกขวาเลือก extract file นะครับ ก็จะแตกไฟล์ออกมาได้สามไฟล์นี้นะครับ พอเราแตกไฟล์ออกมาได้สามไฟล์นี้แล้วนะครับ เราก็กดดับเบิลคลิกที่ตัว setup หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ดอท อี เอ็กซ์ อี เนาะ นะครับ ตรงนี้เนี่ย โปรแกรมก็จะถามนะครับว่าเราจะใช้ภาษาอะไรนะ อันนี้เราก็ เลือกไปตามนั้นได้เลยนะครับ ในที่นี้พี่ลุงเลือกเป็นภาษาไทยก่อนละกันเนาะ แล้วก็กดโอเคนะครับ กดเลือกยอมรับข้อสัญญานะครับ เสร็จแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ปลายทางได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยพี่ลุงจะเลือกเป็น โฟลเดอร์อื่นนะครับ ก็อาจจะเป็น โฟลเดอร์เกมออนไลน์ของพี่ลุงแล้วกันนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ อันนี้พี่ลุงเคยติดตั้งโฟลเดอร์เอาไว้ในที่นี้ไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพี่ลุงอ่ะลบทิ้งใหม่เพื่อ ทำขั้นตอนให้ดูใหม่นะครับ สำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆเนี่ยพอกดถึงขั้นตอนนี้มันจะไม่ถามมันจะไม่เด้งคำเตือนนี้มาเนาะนอกจากว่าใน Directory ปลายทางนั้นนะเพื่อนๆหรือน้องๆอ่ะ เคยลง install ไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ในที่นี้ถ้าใครเลยเคย install ไปแล้วครั้งหนึ่งก็กด yes ไปครับ แล้วก็กดทำต่อเนาะ แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ ก็เลือกให้สร้างไอคอนบนเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ จะได้ง่ายนิดนึงนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยครับ จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่งครับ รอจนกว่าการติดตั้งจะเสร็จสิ้นนะครับ โอเคครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ตัวเกมจะถาม จะถามหา Microsoft Visual นะครับ C พัดพัดนะครับ ปี สองพันสิบสาม เนาะ ในที่นี้เนี่ยให้เรากด Repair ไปก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการซ่อม ไฟล์เผื่อว่ามันมีปัญหาเนาะ เสร็จแล้วก็กดปิดนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะรันขึ้นมาออโต้นะครับ แล้วก็จะมีการโหลด patch นิดหน่อยนะครับ เอาละครับพอเรา install เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาถึงหน้าล็อกอินเนาะเราก็จะมีการโหลด patch นิดนึงนะครับ พอโหลด patch เสร็จแล้วนะครับ พอมาถึงหน้าล็อกอินนี้นะครับ ใครล็อกอินด้วย คิว อาร์ code นะครับ ก็สามารถเข้าได้เลยเนาะ ส่วนพี่ลุงเนี่ยล็อกอินด้วย เอ่อ ไอ ดี อื่นๆที่ผูกไว้กับ ไอ ดี นี้นะครับ พี่ลุงล็อกอ่าผูก ไอ ดี ไว้ด้วย Google นะครับ Gmail สำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆคนอื่นเนี่ย ใครที่ผูก ไอ ดี ไว้กับ Facebook หรือว่า ไลน์ หรือว่า Twitter อย่างเงี้ยก็สามารถเลือกแล้วก็ล็อกอิน ไอ ดี นั้นๆได้เลยนะครับ หลังจากล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมา หน้าที่บอกว่า Google Login เรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยเราปิดหน้านี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ จะเข้าสู่หน้าเกมนะครับ ในตอนเข้าสู่หน้าเกมครั้งแรกนะครับ เกมจะให้เซต ว่ากราฟิกเนี่ยเราต้องการกราฟิกระดับไหนระดับแย่ระดับปานกลางหรือระดับสูง นะครับให้เลือกระดับต่ำสุดนะครับเพื่อให้เกมเนี่ยมันลื่นไหลแล้วก็กินทรัพยากรของเครื่องน้อยนะครับเราจะได้เปิดฟาร์มได้นานๆเนาะ อันนี้เป็นคำแนะนำของพี่ลุงนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นต่อมานะครับเขาก็จะให้เลือกรายละเอียดของเกมนะครับพี่ลุงเลือกรายละเอียดแบบรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าจะทำให้มองเห็นตัวเลขที่เป็น damage นะครับ โอเคหลังจากเลือกรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่หน้าหน้าจอเกมได้เลยนะครับ
사장님이 오셨 군.
เสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาในเกมแบบนี้ได้เลยทันทีนะครับ
회식 은 이걸로 끝인 가?
ทีนี้เพื่อนๆทุกคนก็ฟาร์มได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็เล่นได้อย่าง เมามันทั้งวี่ทั้งวันเลยนะครับ ก็พี่ลุงก็แนะนำว่า พอเล่นบน พี ซี แล้วเนี่ยก็ถ้าปรับกราฟิกไประดับต่ำเนี่ยก็สามารถเล่นไปด้วยทำงานไปด้วยได้นะครับสำหรับคนที่สเปคคอมเนี่ยมีความรุนมีความแรงนะครับระดับปานกลางหรือระดับแบบแรงมาก นะครับหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยก็น่าจะฟาร์มได้แบบสบายๆเลยนะ ก็ขอให้สนุกกับการเล่น Counter Strike นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็พี่ลุงหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ ก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย